นี่ต้นกี่ปีคะ
2 ปีไป ไปเลย <laughs> ก็จะ 3 ปีแล้วนี่ แม่นเหรอ ปลูกเดือนหยังอะ มกราเหรอ ยาวครับ คืบหนึ่ง ตัดยาวคืบหนึ่ง คืบหนึ่ง ประมาณนี้ ก็อยู่ราวๆ 15 เซน ถึง 20 เซนได้ นี่ เปิดกว้างแบบนี้ก็ต่อไป ก็มาเลือกเอากิ่งไหนออก ต้นนี้กิ่งเยอะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 เยอะเกิน เอากลางนี่ออกเลยเนี่ย อันดับแรก หนึ่งกิ่ง คิดมากอยู่นะเลือก เอานี่ด้วย ไม่ต้องเสียดาย สอง แล้วก็ นี่ ตรงกลางเลย นี่ ต่อไปตรงนี้ เลือกให้ห่างที่สุดครับ ตัดยังไงให้กิ่ง ตอนนี้มันชิดกันเนาะ สองกิ่งนี้มันชิดกัน เอาอันกลางออก เอาอันกลางออก แล้วก็เอาอันด้านข้างที่มันนอนแบบนี้ ออกไปเลย เหลืออยู่เจ็ด ออกไปเจ็ด แทบจะครึ่งหนึ่ง แต่ไม่ใช่ว่าเป๊ะแบบนี้ทุกต้นนะ ต้องเลือกดูอีกทีหนึ่งว่าควรจะเอากิ่งไหนออก